โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเรียนไม้ในภาษาเวียดนามนะครับ ผมจะแนะนำนิดหน่อยนะครับ ในภาษาเวียดนามก็มีห้าไม้นะครับ Huyền sắc hỏi ngá nặng ครับ ห้าไม้นะครับห้าไม้ แล้วก็ไม้ก็มีชื่อของมันด้วยนะครับ ชื่อของมันนะไม้นี่คือ เขียน ตั้งแต่ ข้างบนที่ข้างซ้ายถึงข้างล่างที่ข้างขวานะครับ ไม้นี่คือซักนะครับ ที่ข้างซ้ายที่ ข้างหลังของข้างซ้ายตั้งแต่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ หอยนะครับหอยนะครับ งานะครับ หนังนะครับ แล้ว <coughs> เราไปเข้า ทำความเข้าใจกับเขาด้วยนะครับ ไม้ในภาษาเวียดนามมีห้าไม้นะครับ เขาจะเรียกว่าเหือนนะครับเหือนนะครับ เหือนนะครับเหือนนะครับ เหือนนะครับ เหือนนะครับ อันนี้เหือนนะครับ ซักนะครับซักนะครับ ซักนะครับ ซัก ซัก ซักนะครับ หอย หอยหอยนะครับ หอยนะครับ หอยนะครับ หอย งา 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 งานะครับงานี่มัน งานะครับ หนัง หนัง หนังหนังหนังนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราทบทวนนะครับ เวียน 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 เวียนนะครับเวียน ซักซัก ซัก ซัก หอย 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 งา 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 หนัง หนัง หนังหนังนะครับ เสียงเวียนนี่เนี่ยเสียงเวียนนี่มันเทียบกับเสียงเสียงเอกนะครับ เสียงเวียนนี่ เวียนนะครับเทียบกับเสียงเอกนะครับ ซักนะครับเทียบกับเสียง จัตวานะครับ หอยนะครับหอยนะครับ เทียบกับเสียงเอกนะครับเอกนะครับ งานะครับงา เทียบกับเสียงตรีนะครับเสียงตรีนะครับ หนังหนังเทียบกับเสียง เอกนะครับเสียงเอกนะครับ นี่ผมมียกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างแต่ละคำด้วยนะครับเราก็จะใส่ในภาษาเวียดนามถ้า ไม้นี่มันสำคัญนะครับถ้าเราใส่ไม้เข้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะหนึ่งคำแล้วก็คำนั้นก็จะ เปลี่ยนความหมายด้วยนะครับ นะครับเราไปยกตัวอย่างด้วยกันนะครับ ตัวอย่างก็คือ เกอ อากานะครับอาเกออากานะครับ อาเกออากาเสียงสามัญนะครับเสียงสามัญนะครับสามัญคือไม่มีเสียงไม่มีไม้อะไรเลยนะครับก็เสียงสามัญนะครับ อาเราเราอ่านพร้อมกันนะครับ อาเกออากา อา เกออากา เฮวียนกานะครับ อาเกออากาเฮวียนกานะครับ อาเกออากาซักกานะครับซักกานะครับซักกา อาเกออากา หอยกานะครับหอยกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากา งะกานะครับ อาเกออากางะกานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับหนังนะครับ เรา อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนนะครับเสียงสามัญนะครับอาเกออากานะครับ อาเกออากาเฮวียนกานะครับเวียนกานะครับเวียนนะครับใส่เวียน ออกบอกเอียง ใส่เวียนแล้วก็ อันด้วยนะครับ อาเกออากาเวียนกานะครับเวียนกาครับ อาเกออากาซักกานะครับซักนะครับซักซัก ซักกานะครับอาเกออากาซักกาครับกานี่คือแปลภาษาไทยว่าเป็นปลานะครับ ปลาหมึกหรือปลา ปลาปลานะครับ อาเกออากาซักกา อาเกออากาหอยกานะครับหอยกานะครับ อาเกออากา งะกานะครับอาเกออากางะกานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับอาเกออากาหนังกานะครับโอเคนะครับ เราจำด้วยเสียงนะครับด้วยชื่อของของมันนะครับเราจำด้วยนะครับ เรานี่คือเฮือนนะครับเฮือน ซัก หอย งา หนังนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง คือ เสียงสามัญนะครับไม่มีไม้อะไรเลยนะครับเราก็อ่านว่า อาเกออากา อาเกออากาเฮือนกานะครับ อาเกออากา ซักกานะครับซักกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากางากานะครับ อาเกออากาหนังกานะครับหนังกานะครับ ใส่เสียงแล้วก็อ่านชื่อเสียงด้วยนะครับชื่อชื่อไม้ด้วยนะครับขอโทษนะครับ ใส่ไม้แล้วก็อ่านชื่อไม้ด้วยนะครับ กา กาอาเกออากาเฮวียนกา อาเกออากาซักกานะครับ อาเกออากาหอยกานะครับ อาเกออากางากานะครับ อาเกออากานังกานะครับ โอเคนะครับวันนี้ โอเคนะครับวันนี้ ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มา เรียนด้วยกับผมบทเรียนที่สองนี้นะครับ บทเรียนที่สองนี้น่าจะเยี่ยน่า บทเรียนที่สองนี้ ก็มีทั้งหมด ที่สำคัญแล้วนะครับแล้วก็เรา พยายามพี่น้อง แล้วก็พี่น้องเราพยายาม จำได้ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะ เอา บทที่หนึ่ง เท่ากับบทที่สามร่วมกันแล้วก็เราจะ สามารถอ่านได้ภาษาเวียดนามแล้วนะครับ แล้วก็ บทอ่านบทต่อไปแล้วก็บทต่อไป เราก็จะ เรียนแนะนำตัวเองเป็นภาษาเวียดนามนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มา เรียนกับผมด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับเจอกันในบทที่สามนะครับสวัสดีครับ